บาทงั้นก็มาจีกท่อบัด จีกอ่าจีกไดวางท่อบัดวางท่อระบายน้ำ
โนกรรมนี้วัดเธอกาบุญ
บัดเองลบลบได้บัดลบได้มันขยายเพลา
มาก็ประมาณห้าคนนะทำงานก็สี่คนอะไร
บาท นั่นก็มาลิงพกบัด ทีมงานเจียงเจียงเพชรจะให้บัด
เรากลักไงไปแล้วเฮ้ย
สู้นะ แบบน้าก็เธอบ้านบัด ไม่มีอะไรที่ทีมงาน ช่างเพชรจะทำไม่ได้
ฝากถึงแม่บ้านด้วย
ฝากถึง
ช่างตั้มบอกว่าฝากถึงแม่บ้านด้วยว่า
เงินน่ะเบาๆหน่อย
ดูการทำงานอ่ะเงินอ่ะเบาๆหน่อย <laughs> อย่าเบิกเยอะ เหนื่อย <laughs> อ่า
ใช้เงินน่ะดูมั่งทำงานอยู่
อืม
อันนี้หยอกอันนี้หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
ดูครับ
เรื่องจริง
บาทช่างมัดบาท ช่างมัดก็พุ่งแต่จ่อโมบาทอีกี่โมเรามาชั่วโมงให้บาท
บาท
ไปไอ้ไปโอ้ยหนูนุ่ยวัด
พุ่งแต่จ่อโมมัน สู้มาเลย
เคยด้วยหรอ
บาทของเลยเขาก็เจียงวอนบัดกัดเด็กจอง จองจีกบาทก็สูบตึกใจก็จะกมอบัด จะแล้วก็วางท่อกลบดิน บาทอู้เจียงเล็กสู้นะบัดเนี่ยมือวะ มือใส่วะ
ใส่กิน
เออ
ลองไม่
บาทงั้นก็ไปไหนเนอะบัดสวัสดีแม่ว่าโกนบัดสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองไหม